นมัสการครับผมพระอาจารย์
นมัสการค่ะ อาจารย์
สาธุสาธุ
พระอาจารย์มาอย่างเร่งด่วนเลยเลยครับมื้อนี้
ว่าคือเล่นคักแก
โอ้ยก็เร่งตัวผมบ่ได้ยินข่าวมาผมไปอยู่ไสคือบ่ได้ผมก็ได้ยินข่าว
<laughs> ป๊าดโธ่
คือว่าเลขถูกยี่สิบมื้อติด
ครับเขาเดียนแล้วดิ แต่ขันว่าน้ำหมดสุดก่อนใช่ก็เป็นเดือน
เลขถูกยี่สิบวันติด
แม่น
บ่แม่นเลขรัฐบาลเด้อครับเด้อเลข
แม่น
โอ้ยจังไดคือคักคือแน่แต่เฮาสิบ่
เมื่อคืนเมื่อคืนเขาสามตัว
เมื่อคืนก็เข้าสามตัว
เขาสามตัวตรงตรงฮะโอ้เอฟอันถูกละอันซุ่ม เอฟซีเขาถูกหลาย
โอ้ยบ่แม่นเฮาสิได้เฮ็ดได้สร้างย้อนห้าน้อยนี่บ่
ก็จังว่าปูมันจะเฮ็ดให้สร้างน้ำพะน้อยล่ะซ่อมมือ
มันสิเร็วกว่าเก่าที่ครับผมอาจารย์
แม่น
รัฐบาลนี่เดือนละสองมื้อ
เอ้าแม่น
ห้าน้อยนี่มีซุมื้อ
แม่น
ผู้เพิ่นมักไปเที่ยวต่างประเทศหวะ
แม่นอยู่นี่แหละเพิ่นก็ว่าอยู่ ขึ้นเร็วขึ้นเร็วบ่บาน มาก็มาบานกับประตูโค้งขึ้นไว้วะ
ขึ้นแล้วหุ่นต่อครับพุ่นน่ะข้างเทิงห้อมสีแล้วแล้ว ได้น้ำห้าน้อย เอฟซีเพิ่นได้โชคได้ใช้หลาย
เออบานนี้ก็ ขันเอาเทข้านแล้วเขาก็จะได้ทาดูนูทาประมาณในปูนแห้งคักๆพุ่นล่ะเพราะว่ามันส่วงเงินเนาะ
ครับ
คานมันส่วงยาวเนาะ
แมน
ต้องจะได้ขึ้นเฮ็ดต่อเขาก็จะได้หาทุนต่อไปอีก
ครับ
เออ
ในส่วนของประตูโค้ง
ของประตูโค้ง
ครับคือเพิ่นเฮ็ดไปเทละช่วงละช่วง
แล้วส่วงก็เออ
เทเสาอ่าเอียงกับฐานกับไอ้ เสาบ่ครับเสาก่อนเพิ่นเสาก่อน
ฐานกับเสา
เสาก่อนแล้วก็ทิ้งไว้ให้แห้งซะก่อน แล้วจังค่อยเทคานเทิง
เออ บ่เออแม่น
เพราะว่าถ้าเฮ็ดไปพร้อมกันบ่ได้เดี๋ยวมันสิสิสุด
แม่นว่าคานเทิงเงินคันเทแล้วก็จะได้ถาไปโดนนู่นแล้วมันมันส่วงเงินเนาะมันคานมันยาวเนาะเอาไปถาจนมันแห้งอีหลีพุ่นแล้ว
ครับ ครับผม อืม
เออเออมันแห้งอีหลี
เพราะว่าพอดีมี เอฟ ซี ที่เพิ่นติดตามแนวทางอ่า เอฟ ซี ผมน่ะที่เพิ่นติดตามแนวทางฮานอยก็มีอยู่แต่ว่า ตอนนี้บ่มีแนวทางอ่าตัวเลขไปให้เพิ่นนะครับไปให้เพิ่น้
โอ
ก็ ที่เคยเข้าดีๆมากกับช่วงนี้ก็ผันบ่เข้าบาดนี้
อืม
บาดนี้ได้ยินเสียหน่อยว่าเมื่อวานเอ้าคนมีโชคไปเฮ็ดหยังอยู่ไสว่าซั่น อาจารย์ดงหน้าเพิ่นยี่สิบมื้อติด
อืม อืม ผมเอาผมเขาผมเข้าไปในอำเภอสองมืออยู่บ้านแม่ดวง
ครับ
แม่ก็อยู่หันบ่
อยู่อยู่ค่ะ
เออเขาก็จะเข้าสองมือซ้อนเนาะ
แม่นค่ะ
อืม
เอาจังซี่ซะสันพระอาจารย์
เอาจังไดล่ะบัดนี้
คันยี่สิบมื้อแล้วบาดนี้ก็เฮาบ่ต้องเว้าหลายดอกมื้อนี้ได้ตัวไหนครับ
โอ้มันเป็นเลขมันมันเป็นเลขคู่จัดเอา
ครับ
มันมันมันเป็นเลขคู่จัดเอาได้ศูนย์หกหกนี่
ศูนย์หกหก
เก้ากับหกตัวเดียวกันนี่ลืมเด้อ
อื
กับหัวกับหาง
ม หมายถึงว่าถ้าศูนย์หกหกนี่อาจจะเป็นศูนย์เก้าเก้าก็ได้
แม่นก็
หรืออาจจะเป็นศูนย์หกเก้าก็ได้
แม่นศูนย์เก้าก็ได้ศูนย์หกก็ดี
ศูนย์หกก็ได้ศูนย์เก้าก็ได้
แม่นี่แหละ
หกหกเก้าเก้าก็ได้คือกัน
แม่นี่ล่ะเขาเขามาวิจัยกันว่าสนทนากันเบิ่งกันเป็นจังซี่ล่ะ
อ
ขันหกืมาอันเป็นจังซี่โลด
ม ครับ
หนักใจโลดขันหกมานี่
<laughs>
คันหกกับเก้ามามีสองตัวเท่านั้นหนักใจเลย
ใครในแต่ศูนย์เนาะเป็นตัวอื่นบ่ได้เนาะครับ
เออใครมือบ้านมันมา สามสามหกเกตเนาะนี่ละบ่หนักสามหกเกตก็มีเก้าคือเก่าก็ได้เกตเก้าเก้าเกตใส่คือเก่า
ครับ บ้านนี้ ปกติน้อยใดเขาดีครับผม
มัน มันมันสิมาเข้าพอมันสิมาเข้าน้อยจิตน้อยเฉพาะจิต
เฉพาะกิจ
แม่นกับกาศาสตร์นี่ล่ะมันลำบากใจอยู่นี่
น้อย เฉพาะกิจออกเร็วพร้อมนี่ครับ
หาหม้องได้หาหม้อง
เออ
เอ่อเฉพาะกิจนี่ออกตอนห้าโมงเย็น
ซื้อบ่ได้เนาะอาจารย์
ครับเอ่อแม่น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 เฉพาะกิจมันสิออก เฉพาะกิจมันสิออกความกาศาสตร์
กาชาด
มันสิคู่ขี้กันนึงทีเลย
เอาตกลงน้อยมันมีจากน้อยครับนี่
ฮะเดี๋ยวมันเข้ามาใหม่เขาเปิดกาศาสตร์
อ่าน้อย
มันสิมาเข้ามาแทรกน้ำนี่ล่ะมันมีหาแล้วมัน
ครับ
มันสิมีน้อย น้อยกาชาดน้อยเฉพาะกิจ น้อยน้อยพิเศษน้อยปกติน้อยพีไอพี
โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเด้อ บ่แม่นห้าโมงดิน้อยพิเศษตัวออกห้าโมงน่ะ
จบทุ่มหนึ่งทุ่มครึ่ง
น้อยพิเศษออกห้าโมงแต่ว่าน้อยเฉพาะกิจนี่น่าจะออกก่อนหน้านั้น
แม่น้อยเฉพาะกิจออกออกช่วงนี้มันออกสี่โมงสิบห้าสี่โมงครึ่ง
เฉพาะกิจออกก่อนหมู่
อื
พอยับขึ้นมา
ม
สี่โมงน้อยเฉพาะกิจออกสี่โมงสิบห้าสี่โมงสิบห้า
ครับ
พอจบสี่โมงครึ่งน้อยเฉพาะกิจเนี่ย
ครับ
ก็น้อยกาศาสตร์ จบสี่โมงครึ่งสองอันมันออกมันออกพร้อมกัน
ครับ อืมโอ้นี่แหละคือแนวทางต่างประเทศนี่เป็นคนกลุ่มหน่อยเนาะปู่เพิ่นสิให้เฮ็ดให้สร้างนำอันนี้บ่จังค่อยฮอดยี่สิบมื้อติดกันบัดนี้
แม่น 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 อันนี้เขาอยู่นี่เขาก็เป็นคนกลุ่มน้อยคือกัน
ครับ <laughs> คนกลุ่มน้อยหรือชนกลุ่มน้อยครับผมอาจารย์
ชนกลุ่มน้อยคือกันอยู่นี่ก็ได้
บ่ชนกลุ่มน้อยบ่
แม่นเขาอยู่นี่ก็ได้
<laughs> อาจารย์นี่มีบัตรประจำตัวไปแหละครับ <laughs> ชนกลุ่มน้อย
มีอยู่ ประชาชนก็มีอยู่ นี่ว่าพาหอดโยม
เอาอันนั้นก็คือในส่วนของ
อืม
แนวทางต่างประเทศเนาะครับเนาะอาจารย์เนาะ
แนวทางต่างประเทศเออ
ที่ถือว่าเข่าแบบฮอตมากๆเลยตอนนี้
แม่น
ฮอตหลายจนจนสิลุกแล้วตอนนี้ จนสิใหม่แล้ว
เออ
เอฟ ซี เพิ่นก็ได้มาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำย้อนห้าน้อยนี่แหละเนาะ
แม่นครับแม่นแม่นเรื่อยอยู่แต่ว่ากับมันก็บ่หนักแน่นคือเลขใหญ่เฮาเนาะ
ครับ
อันเลขใหญ่เฮาเข้าปั๊บมันโพดเด้
อันนั้นกับคนส่วนใหญ่นะครับเลขใหญ่ก็คือคนส่วนใหญ่
คนส่วนใหญ่เออ แม่นแม่นแม่น
ครับอันนี้คือเป็นแค่คนส่วนน้อยถึงมัน
เออ อืม
หาซื้อยากพร้อมนะครับ
แม่นอืม
เรื่องของเรื่องเนาะ
แม่นอยู่ อืม
เอานั่นคือในส่วนของห้าน้อยบัดนี้เฮามากันถึง รัฐบาลน้ำดีครับบัดนี้มื้อนี้วันที่ยี่สิบสามแล้วครับผมพระอาจารย์
อืม
ครั้งแรกของงวดนี้นี่นี่ที่คนมีโชคเข้ามานี่ครับ
แม่น เอาเอาสุดที่ว่าอันสุดที่ว่าฝันตะเทวดาเอาน้ำลงมาล้างมือให้ไหลลงมาใส่ขันเป็นท่อง ดีมาตลอดเลย
ตั้งแต่นั้นมาคือดีมาตลอดเลย
ดีมาตลอดเลยบ่ผิดบ่เพี้ยนเลย
อื
เพิ่นเอาน้ำมาล้างมือล่ะว่าล้างน้ำตัวนี้สิตกใส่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 พื้นดินบ่ได้มันเป็นอมฤตเป็นอีหยังผมก็บ่ฮู้นำเขาเจ้า
โอ้ในฝันน่ะ
เออเขาเจ้ากลับขึ้นมานำว่าก็ดีมาตลอดเลยฝันฝันฝันจังซี่ดีมาตลอดเลย
ครับ ครับ ตั้งแต่นั้นมาก็เข้ามาตลอดแต่ว่าห้าน้อยครับผม
เออแม่นเลขไงเลขไงก็ได้อยู่แปดศูนย์เข้าอยู่แปดศูนย์
โอ้ วงนึงนี่บ่
แม่นอืม
เอ้า บัดนี้งวดนี้ฝันจักรอบแล้วครับผมอาจารย์มีจักฝันแล้วงวด
งวดเว้าเว้าเว้าพื้นงวดนี่ ท้ายๆมานี่ มันขึ้นว่านนี่ก็นี่แล้วก็ฝันว่าวัดจัดงานบักใหญ่นี่ล่ะ
อืมอันนี้คือฝันแรกเลยแม่นบ่ครับ
อันฝันที่สองอัน ที่ว่าฝันเขาเจ้า มาถาซื้อเลขนี่
อ๋อ
ผีมาผีมาถาซื้อเลขนี่
ฝันแรกผีมาถาซื้อเลข
แม่น
เอาบอกหน่อยผมฟังจาก
ว่าเจ้ามือเจ้ามือ
จากหน่อยนะบัดนี้ครับ
มาถาซื้อเลขก็เจ้าก็มาคุยกันนี่นี่ล่ะสามกลุ่มสี่กลุ่มถาม
อยู่เดินเดินวัดนี่
แม่นถามสุขทุกข์ดิบกันว่าโตมาจะใส่ไปใส่มาใส่โอ้มาแต่ไก่อยู่เข้าเดือมเขาก็อยู่นี่ละอันนั้นเขาก็เกิดเขาก็กลับมายามบ้านเก่านี่ว่าซั่น
ครับ
มาอยากเมียบ้านว่าซั่นซื้อเลขก่อนสิเมื่อ
อืม
กลุ่มกลุ่มนั้นคือกันว่ามายามบ้านเก่าซื้อเลขก่อนสิเมื่อ
ครับ
ว่านี่กลุ่มกลุ่มที่สามเสียผ้าบ่มีนุ่งอยากได้เสียผ้า
กลุ่มที่สามบ่มีเสื้อผ้านุ่ง
เอออยากได้เสียผ้า
อืม
ว่าเขาอยากได้เสียผ้าหลายๆว่าซั่นเขาบ่มีเสียผ้านุ่งมาโดนแล้วว่าซั่น
ครับ
คือเขามาขอส่วนบุญขอสังฆทานนำเฮาว่ะ
ครับ
นี่ล่ะคันเนี้ยคัน โอ้คันโชคคันบ้านก็ซื้อเสียผ้ามาสังฆทานเด้อ เอฟ ซี เขาเอ้ย เขามาขอเห็นเขามาเขามาขอล่ะเนาะ
ครับ ครับ
ว่าเขาก็ได้ว่ากลุ่มที่แรกว่าเขาสิซื้อสิบหกเลข
กลุ่มที่หนึ่งบอกจะซื้อเลขสิบหก
เออกลุ่มกันกลุ่มที่สอง กลุ่มที่สองบอกกันว่ามึงสิซื้อซื้อสิซื้อสี่หกเขาว่า
กลุ่มที่สองจะซื้อเลขสี่หก
แม่น
มานี่
กลุ่มที่
ครับ
กลุ่มที่สามนี่เขาอยากได้เสียผ้า
ครับ
เขาอยากได้เสียผ้าเขาเลยสิเขาเลยสิซื้อ เขาได้เสียผ้าเขาเลยสิซื้อ อยากได้เสียผ้าหลายเขาสิซื้อหนึ่งหนึ่งสี่หก
กลุ่มที่สามนี่สิซื้อเลขสามตัว
สามตัว
โอ้
อืม
หนึ่งหกสี่หกหนึ่งสี่หกเอ้ามันก็เลขอันเดียวกันเลยตัวนี้ครับ
แม่น เขามาสามกลุ่มเขาว่า
อืม ครับ
คันแล้วกันคันจะมือมาเขาก็เมื่อท่านแล้วว่าท่านเขาว่า
ครับ
มันมันมันสิแกล้งพวกเขาแล้วดินี่ว่าท่านมันสิคำพวกเขาว่าท่าน
ครับ
ทำทางเขาว่า จะมือมามา
ครับ
เออ
ไอ้นั่นก็คือฝันแหละ
ฝันเลย
ใครว่าเลขนี้มีหนึ่งหกสี่หกแล้วก็หนึ่งสี่หก
แม่น
เอาว่าง่ายๆถ้าเป็นเลขสามตัวกับหางเดียวเลยคือหนึ่งสี่หกเนาะครับเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นเลยหางเดียวเลย
หางเดียวเลยนี่คือฝันแรก
แม่น บ้าน
อืม
บ้านนี้ นี่แหละว่านี่เขาก็ฝันสองเที่ย
ครับ
ฝันสองเที่ยฝันว่านี่ ว่าได้เป็นบุญเป็นงานบักไงเลยโอ้คนหลาย
โอ้อันนี้ฝันเมื่อคืนวาน
เป็นว่าน
ครับผม
คนหลายบ้านนี่ไม่มีที่มีวิธีมวยอยู่ทั้งหัน
อยู่ตรงลานวัดตรงนั้นตรงนาศาลาบ่ครับ
เออตรงเดินวัดมีที่มีวิธีมวยอยู่หันเขามานิมนต์ไปเปิดยังก็เปิด
เปิดเปิดเปิดพิธีบ่เปิดงานเปิดงานครับ
เปิดงานให้เขา เออว่าไหว้ไปเองท้ายอบตนายกคนเดี๋ยวเปิดงานตัวพ่อออกกัน
ครับ
โอ้บ่ครับเอาอาจารย์นี่ละอาจารย์เจ้าว่าที่นี่ไปเปิดงานดอกขน่อยแน่ไปนั่งมุงมวยให้จัก ไปนั่งมุงมวยให้จักกันอันคู่กะแล้วดอกอาจารย์นั่นเขาว่า
ครับผม
บ้านนี้ผมก็เลยเออเออเออไปก็ไปขันบ่ไปนั่งไปก็ไปนั่นไปก็ได้ไปเปิด งานไปเบ้าอีหยังเรื่องวิธีเขาว่าการเบิ่งมวยเบิ่งหยังเบิ่งมีความระเบียบเรียบร้อย
ครับ
ให้มันมีมวยในเทิงห้านแต่มีมวยอยู่ใต้ห้านผมว่า
อ๋อ
เออ
<laughs> ครับ
ว่าเนี่ยมวยคู่แรกแล้วแล้วก็เลยลงมานั่งเขาม้วนให้นั่งเบิ่ง
ครับ
เขาเลยม้วนม้วนให้นั่งเบิ่งบ้านนี้ก็เลยนั่งเบิ่ง เบิ่งว่ามวย บักแดงยกบักแดงตีบักน้ำมันนอกยกสาม
น็อกยกสาม
นอกยกสาม
อืม
แดงนอกน้ำเงินยกสาม
ครับ
สมัยเก่าวันนี้สมัยบักหลอดวันบักตุมกาสีแดง
ครับ <laughs> ใส่
บักเชือกตับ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 
เออ
บานี่โอ้ อันบานี่ญาติโยมเอ้ยผู้ขาอาตมาดิเมื่อเด้อไปนอนก่อน เลิกแล้วว่าฉันเมื่อกตีกันแล้วนอกยกคู่ยกคู่หนึ่งแล้ว
ครับ
บาดย่างน้องไม้ไปเข้าห้องน้ำสิเมื่อ บาดนี่ซุ่มมาตีไก่น่ะมันบ่แม่นคนล่ะ
เอาเป็นหยังบาดนี่ครับ
ซุ่มมาตีไก่มันซุ่มตายไปแล้ว
โอ้
ซุ่มเสี้ยนไก่
ครับ ให้ว่าเป็นคนที่หูจักอยู่แต่ว่าเขาเพิ่นตายไปหมดแล้ว
ตายเก่าตายใหม่มีวัด
โอ้ ผีมาตีไก่เอาง่ายๆเอา
เออพี่มาตีไก่ มาตีไก่บัด โอ้พากันเชียเชียคักเชียแน่แต่ว่าซุ่มเชียไก่บ่เบิ่งหน้าเฮาดิ
ครับ
โอ้บ่เชียแล้วเจ้าของหั่นล่ะแต่ว่าบัก แดงตีบักหวายออกน้ำสามอีกบาทนี่
<laughs>
<laughs>
บักแดง
ตีบักหวาย
ตีบักหวายไก่บักแดงตีไก่บักหวาย
โอ้ ออกน้ำสาม
ออกน้ำสาม
เออ
ให้ว่าออกยกสามเหรอไป
ออกยกสามเหมือนกันกับคนนอกคนก็นอกยกสามไก่ก็นอกยกสาม
เอา ว่ามันสิบ่สามสามซะบ่สั่นครับอาจารย์
นั่นแหละกำลังสิว่าอยู่ว่าหั่น
เออ
ก็ก็
เป็นไปได้ป่ะครับ
เทียบเทียบใส่น้ำตัว
คืออยู่ดิ
เอ
เออ
อ หรือว่าสิตีไปจังไรอีก
สามสามเนี่ย
ไก่กับเก้าขันนับไก่
แม่น
แต่ว่ามวยนี่มันนอกยกสามเนาะครับเนาะไก่กับนอกยกสาม
มวยนอก มวยนอกยกสาม
มวยนี่ตีกันห้ายก
แม่น
นอกยกสาม
นอกยกสาม
ไก่นี่ ตีกันนี่คือบ่ได้บ่ได้ฟิกปกติกับสามยกก็มีห้ายกก็มี
แม่น
แต่ว่าไก่ก็ออกยกสามออกน้ำสามคือกัน
แม่น
อื
อืม
ม
ห้าสามสามไป แม่นบ่
สามสาม มี
ก็ยังมีเลยเนี่ยเก้าห้าสามนี่ดิ
เก้ามาแต่ไสเนาะไก่มานำเก้า
ไก่ไก่กับเก้า แมนครับไก่กับ
อืม
แต่ว่าผู้ขาคือว่ามันสิเป็นห้าสามสาม
เก้าดิ อืม โอ้ยไก่กับนอกยกสามคนกับนอกยกสามมันก็สี่สามสามนั่นแล้วอีกอันนึงครับว่าสัน
อืม
แม่น
คือว่าพระอาจารย์คิดเห็นว่าไงครับ
เออพวกพี่เขียนกับแม่นอยู่
เนาะ
แม่น ของมันบ่แน่บ่นอนเนาะอิหยังก็ได้
เพราะว่าเศร้าทอกันเด้
ครับผม แมน
อืม
ผู้แพ้ก็ไก่ก็แพ้สามคนก็แพ้สาม
อืม
อืมออกนะให้ว่าออกสามนะ
นั่นล่ะนั่นล่ะ
คนก็ออกยกสามนอกยกสามไก่
อืมอืม
แม่น
ก็ออกยกสาม
เออแม่น เออ
แต่ว่าผีที่มาตีไก่
ก็หั่นล่ะ
ดี
อันก็ว่านับดอกเนาะ
อันนั้นก็บ่นับดอก
ต่อที่แน่ๆคือที่สำคัญเลยคือสามสำคัญสุดแล้วเพราะว่ามันออกยกสามคือกัน
แม่น
สังเวียนไก่เป็นไดกลมๆบ่
ออกสาม ก็กลมๆมีบ่มีมายืนหุ่มเบิ่งที่เราบ่มีหยังเด้บ่คือสมัยแต่มื้อเด้
โอ
ตีอยู่เดินวัด
้ตีกลางเดิน
คือสมัยก่อนเก่า
ที่กันเนี่ยเขาก็ยืนหุ่มเบิ่งตะกี้ล่ะยืนหุ่มเบิ่งเอาบ่มีสังเวียนดอก
ครับ เอาคนนี่แหละนั่งอ้อมวง
เออคนละนางอ้อม
ครับ คนนี่แหละย่างอ้อมเป็นสังเวียนไก่แต่ก่อน
<laughs>
เพราะผมก็เคยไปนั่งอ้อมน้ำเพิ่นอยู่แต่สมัยเป็นเด็กน้อย
เออแม่นเนี่ย
ครับหาลังเทื่อก็ถือลูกหลงใส่ขาตับ <laughs>
เออ โอ้ว่าไงแห้งใช่ไหม
เอาก็แสดงว่าก็สิมีเก้าห้าสามหาเก้าสาม
ครับ
แล้วก็สามสามนี่เนาะครับอีกตัวหนึ่งเนาะ
แม่น
อืม ว่าว่า ฝันสองฝันนี่ เป็นเลขสามหางครับผม
แม่น
หนึ่งสี่หก
แม่น
แล้วก็เก้าห้าสาม
แม่นมันก็อยู่ในวงนี้เบิด
ครับห้าเก้าสามนี่แหละแล้วก็สามสาม
อืม แม่น
เป็นเลขสามหางเท่านี้ฝันสองรอบ
แม่น อืม
อืม บ้าสิออกเบิ้ลอีกว่าสันอย่าลืมว่าเลขคนนี้สัญจรครับ
เป็นตะคืออยู่
สัญจรครับ
เป็นตะคือ
คือไปอาชีพฮานอยสัญจร
<laughs>
<laughs> สัญจร
สัน
<laughs>
สองมือออกสองมือเนาะ
ไม่ออก
เออ
แต่ว่ามื้อแรกที่อาจารย์ไปเนาะมันออกพิเศษดิอันหนึ่ง
ออกพิเศษ
ออก
เออออกออกออกลงมาต่ำอยู่ออกพิเศษอยู่
อืมนั่นแหละ ออกพิเศษ
อืม
มันมันเฉพาะกิจ
อืม
อาตมาก็มีแค่นี้ละ
ครับ
เออ ที่ได้
แต่ว่าในส่วนน้อยนี่เฉพาะกิจเนาะครับออกดีเนาะ ออกดีกว่าหมู่บ่ครับ
เฉพาะกิจเฉพาะกิจ
เอาก็ถือว่าชัดเจนแล้วล่ะครับว่าสัตว์
อืม
นะครับบัดนี้ผมก็สิเฝ้าไปลงคลิปห้าน้อย เอฟ ซี เบิ้งแหละครับบัดนี้
เออเหมือนถ่ายรูปไปเนี่ย
อืม
ชัดเจนแล้วในส่วนของตัวเลข ครับบัดนี้ก็สิรบกวนพระอาจารย์ซ้ำนี้นะครับบัดนี้
อืม
ครับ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 
ครับผมยังไงก็ขอบคุณพระอาจารย์หลายๆครับผมขอบคุณครับ
สาธุสาธุ
ขอบคุณค่ะ